ทุกชนพุทธบริษัททั้งหยกานเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแล้วเวลานี้เป็นการรับทราบบุกกฎเครื่องกรรมก่อนหน้าจเจริญพระกรรมฐานสำหรับกฎเครื่องกรรมในวันนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องเปรด <c oughs> แปลว่าเปรตที่จะพูดวันนี้ก็เป็นเบมานิกับเปรตเหมือนกันเพราะว่าเปรตประเภทนี้มีลักษณะแปลกกว่าบรรดาเปรตทั้งหลายจัดว่าเป็นเปรตพิเศษคือมีวิมานเป็นที่อยู่มีสมบัติเป็นทิพย์แล้วก็มีนางฟ้าแใบรอมสภาพทั้งหมดเป็นทิพย์ แต่ก็เป็นสภาพเปรตที่เสวยทุกขเวทนาร่างกายของเปรตก็เป็นเทวดาเนื่อว่าจะพูดกันสั้นๆก็เรียกว่าเทวดาเปรตคือสภาพทั้งหมดเป็นเทวดาแต่ว่ามีสภาพเป็นอยู่เป็นเปรตเปรตประเภท,เทนี้ไม่มีโอกาสที่รับโมทนาส่วนกุศล รวมความว่าคำว่าเปรตข้ามดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้โปรดทราบไว้ด้วยว่าเปรตทั้งหมดเป็นกฎเศกของกรรมมาจากนรกบรรดาเปรตทั้งหลายจะเป็นเหล่าใดก็ตามทีต้องตกนรกมาก่อนพ้นจากนรกขุมใหญ่ก็ผ่านนรกบริวาร พ้นจากนรกบริวารแล้วก็มาตกยมโลกเยียนนรกตามกฎของกรรมตามที่กล่าวมาแล้วเสครื่องความเป็นสัตว์นรกยังเหลืออยู่ก็มาแต่เป็นมาเป็นเปรตสำหรับเปรตนี่มีสิบสองระดับด้วยกันเมื่อพ้นจากความเป็นเปรตสิบสองระดับแล้วก็เป็นอสุรกายพ้นจากอสุรกายแล้วก็มาเป็นสัตติระชาน ชัติชายก็เป็นจากสัตว์เล็กมาถึงสัตว์ใหญ่จอทั่งเป็นสัตว์ประเภทที่มีคนไม่ตาปราณีจึงได้จ,จะได้มีโอกาสพ้นโทษถ้าเศกกรรมของความเป็นสัตว์ยังไม่หมดก็มาเกิดเป็นมนุษย์ที่เสวยทุกขเวทนามีความเป็นอยู่มีสภาพไม่เหมือนกับคนธรรมดา เต็มไปด้วยความแรงแค้นเต็มไปด้ความทุกข์ทั้งนี้ทั้งหมดก็เป็นกฎนของเศษของกรรมเจ้านั้นของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโยคาวจรทั้งหลายที่พากันเจริญพระกรรมฐาน จะเป็นพิสุสมมณีน,นุบาสุมบาสิกายก็ดีรับฟังแล้วก็จำจำแล้วก็พยายามละเว้นจากความชั่วทั้งนี้จะทำให้ตัวมัวหมองคือมีความทุกข์เราเกิดมาเป็นคนแล้วจงอย่าพยายามหันหลังกลับไปสู่บายภูมิ สำหรับเวมาในกระเรระดับที่สองนี้มีดังนี้คือกรรมประเภทนี้แปลกถ้าเราจะมองกันก็รู้สึกว่าเขามีความเมตตาปราณีดีเป็นคนที่มีความรักมีความเมตตาปราถนาความสุขแก่บุคคลทั้งหลายด้าสัตว์สำหรับเปรตพวกนี้ ก็ได้แก่คนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ไว้ดูชอบเลี้ยงสัตว์ไว้แข่งขันตัวอย่างเช่นประเภทเลี้ยงนกจะเป็นนกเขาแขกนกเขาไทยนกเขาเจ๊กนกเขาฝรั่งก็ตามหรือว่าจะเป็นประเภทเลี้ยงนกที่สวยๆเอาเก็บไว้ชมอย่างบรรดาสวนสัตว์ทั้งหลายก็ดี นักเลี้ยงสัตว์ไว้ดูตามบ้านเขาดีที่พูดนี้ก็มันจะหมายว่าเฉพาะจะเป็นนกอย่างเดียว <c oughs> สัตว์ทุกประเภทที่เลี้ยงไว้มีขอบเขตจำกัดเพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอิสระในการส่งตัวไม่มีอิสระในความเป็นอยู่ <c oughs> มีอาหารการบริโภคบริบูรณ์สมบูรณ์แต่ว่าเป็นไปตามอัตยาสัยของบุคคลผู้เลี้ยงอย่าลืมว่าสัตว์ก็มีหัวใจสัตว์ก็มีมันสมองไม่ใช่ถ้าเป็นสัตว์แลว้วก็อย่าตามใจคนเสมอไปตอนนี้เมื่อสัตว์ทั้งหลาย ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีแต่ว่าเป็นการดีตามใจคนเลี้ยงแต่ว่าความปรารถนาของสัตว์ก็ไม่อยู่สัตว์อาจจะกินอยากจะกินประเภทนี้แต่ว่าคนเลี้ยงมีความเข้าใจว่าสัตว์ต้องการประเภทนั้นอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่ากินเข้าไปคนเข้าใจว่าดีแต่สัตว์ไม่ชอบ นี่ขอท่านหลายจงวัดกับลังใจของท่านกษัตริย์ดูว่าสัตว์ทุกประเภทมีความรู้สึกมีความต้องการเหมือนกับคนแต่ว่าสัตว์นี่บอกไม่ได้หากว่าท่านจะถามว่ากับคนเขาตามใจสัตว์เลี้ยงดูให้ดีทำไมจึงจะมีโทษ ก็น,นี่ขอท่านหลายพิจารณาดูว่าการเลี้ยงกักขังแบบนั้นเป็นที่พอใจของเราไหมและหายการบริโภคไม่ไปเป็นไปตามความพอใจของสัตว์ถ้าเป็นไปตามความพอใจของคนเ <c oughs> ออคนผู้เลี้ยงสัตว์สัตว์ต้องการอะไรสัตว์ก็พูดไม่ได้ อย่างเลี้ยงสุนัขเราคิดว่าสุนัขชอบเนื้อเสียเสมอถ้าหากว่าเราจะไปสูตกันให้ดีก็เนื้อหลายๆประเภททำอาหารหลายๆรสที่พอที่จะเป็นที่นิยมของสัตว์เอาให้สัตว์กินสัตว์จะเลือกประเภทไหนไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าส่งไปให้เธอก็ชอบ มี่ความปรารถนาในรถความเปลี่ยนแปลงในรถย่อมมีอยู่สำหรับสัตว์ถ้าว่าจะถามว่าเมื่อสัตว์อยู่วิสระภาพเธอไม่สามารถจะหาเลี้ยงตนได้ตามที่เราเลี้ยงแต่ถ้าว่าทนนาลายอย่าลืมเธออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเธอไม่ชอบและไม่เหมาะกับสัตว์แต่ว่าเป็นที่ชอบใจของสัตว์มันอาจจะมีอยู่ นี่ความต้องการของคนเลี้ยงด้วยความเมตตาปราณีแต่ว่าไม่เป็นที่พอใจของสัตว์นี่ประเภทหนึ่งในอีกประเภทหนึ่งถ้าหากว่าจะพอใจในด้านอาหารแต่ว่าอิสรภาพของสัตว์ไม่มีท้องถูกกักถูกขังเธออยากจะไปเที่ยวบ้างไกลๆก็ไปไม่ได้ขึ้นชื่อว่าโลกภายนอกสัตว์ไม่มีโอกาสจะเข้าไปสัมพันธ์ ต้องถูกกักบ,บริเวณอยู่ก็ลองนึกถึงจิตใจของเราบ้างสมมติว่าเขาจะสร้างบ้านให้เราสักหลังหนึ่งมีรกำแพงล้อมรอบในนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราปรารถนาแต่ถ้าว่าเราไม่มีโอกาสจะพึงไปสู่ภายนอกได้เราจะพอใจไหม ก็เป็นอันว่าเราไม่พอใจข้อนี้มีประมาชั้นใดท่านที่มีอารมณ์เมตตาในสัตว์สงเคราะห์สัตว์เลี้ยงสัตว์ไว้ในขอบเขตได้มีความเมตตาปราณีนี่จัดว่าเป็นความดีของบุคคลผู้เลี้ยงแต่ได้ว่าการขาดอิสรภาพไม่เป็นอิสระของสัตว์นี่เป็นภัยสำหรับท่านผู้เลี้ยงเหมือนกัน เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านไปกักขังสัตว์ไว้สัตว์ไม่มีอิสรภาพที่พูดมานี่รู้สึกว่าจะยาวนักแต่ว่ายาวหรือไม่ยาวก็เพื่อความเข้าใจของท่านทัง้งหลายสำหรับเวม,นมานิกเปรดระดับที่สองนี้คือเป็นเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่ มีมานของเปรตก็มีสภาพเหมือนกับเทวดาทุกอย่างมีบริเวณรอมรอบมีเครื่องทิพย์เป็นมการบริโภคมีความเป็นอยู่เป็นทิพย์ร่างกายของเปรตพวกนี้ก็มีร่างกายเหมือนกับเทวดามีนางฟ้าแวะร้อมทุกอย่างมีความสุขไม่ต่างกับเทวดาทั้งหลายอื่นทั้งหมด ความต้องการใดๆในบริเวณนั้นเธอมีความปรารถนานได้สมหวังเหมือนกับเทวดาอื่นแต่ถ้างว่าเป็นเทวดาที่ต้องถูกขังอยู่ในบริเวณไม่สามารถจะออกภายนอกได้การที่ไม่ออกภายนอกได้ก็ไม่ใช่ว่าวิมานนั้นจะถูกกักจะถูกใส่กุญแจไว้าภายนอก ถ้าใส่กุญแจไว้ภายนอกเทวดาออกได้เพราะเทวดาไม่ร่างกายเป็นทิพย์แต่ว่าสิ่งที่จํากัดไม่ให้เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นออกภายนอกก็คือกงจักมีกงจักหมุนมีความเร็วสูงพัดผันอยู่รอบๆอบวิมานตลอดเวลา ถ้าหากว่าเทวด,ดาคือเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเราเรียกกันว่าเทวด,ดาก็ได้แต่ว่าเทวด,ดาประเภทนี้มีวิมานอยู่ในแดนเปรตเจึงเรียกว่าวิมานนิก็เปรตถ้าหากว่าเธอจะยื่นมือออกไปหรือยื่นนิ้วออกไปก็เลยวิมานนิดเดียวกองจักจะตัดมือตัดนิ้วทันทีถ้ายื่นนิ้วสาวไป <c oughs> ศีส a ะก็จะถูกกงจัดตัดฟันทันทีเป็นอันว่าเปรตพู้นี้หรือว่าเทวดาผู้นี้ต้องอยู่จำกัดเขตนี่ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่เป็นนักติยมในการเลี้ยงสัตว์ซึ่งมีความเมตตาปราณี ความจริงผลแห่งความเมตตาของท่านนี้เป็นความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเมตตาย่อมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกถ้าโลกนี้ทั้งโลกทุกคนต่างคนต่างมีเมตตาคือความรักต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างสมัครสมานสามัคคีกัน ต่างคนต่างยิ้มแย้มเข้าหากันต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันโลกนี้ก็เต็มไปได้วยความสุขจะหาอะไรมาเป็นทุกข์ไม่ได้ตอนนี้ตาว่าท่านหลายจะถามว่าก็บรรดาเปรตทวเทวดาท่านหลายที่ตกถูกขังอยู่ในบริเวณ แต่ว่ามามีวิมานอยู่ในแดนเปรตเธอมีความเมตตาปราณีทําไมผลเนื่องความดีจะไม่สนองเธอบ้างหรืออย่างนี้ก็ตอบได้ไม่ยากว่าผลความดีสนองแล้วคุณหนึ่งมีร่างกายเป็นทิพย์สองมีเครื่องประดับเป็นทิพย สามมีอารมณ์ใจเป็นสุขอย่างเทวดาสี่จะมีความปรารถนาอะไรก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยของปุญญาีิการที่บำเพ็ญไว้เธอได้สมความปรารถนากายมีความเบาไม่มีความหนาวไม่มีความร้อนไม่มีความหิวไม่มีความกระหาย ขึ้นชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บของเธอไม่มีความแก่ของเธอก็ไม่มีขณะที่เกิดขึ้นในวันแรกมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวชั้นใดร่างกายของเธอทั้งหลายเหล่านั้นที่มีอารมณ์ประกอบปฏิเมตตา <c oughs> จะทรงสภาพอย่างนั้นเป็นปกติไม่มีความร่วงโรย กำลังวางชายก็เต็มมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รูปร่างหน้าตาของเธอก็สวยสวยเหมือนกับเทวดาทั้งหมดมีวิมานเป็นที่อยู่ก็สวยสดงดงามมีวิมานทองเป็นต้นแล้วประดับประดับบรรดาบริแก้วทันแพรแพรวร,ร่างกายของเธอก็มีความสว่างสวัยสดสวยงดงาม มีมานก็มีความสว่างสวยนางฟ้าที่เป็นบริวารก็แสนจะสวยและทุกคนก็ช่วยปฏิบัติเอาใจด้วยดีทุกอย่างอันนี้เป็นผลของเมตตาบารมีที่เธอทำไม่ใช่ว่าผลของเมตตาจะไม่มีสำหรับเธอนี่เราพูดกันเฉพาะนักเลี้ยงสัตว์ไม่ดูนะ ไม่ใช่เลี้ยงไก่ไว้ชนกันหรือว,ว่าเลี้ยงนกเขาไว้ขันเขาแขันแข่งขันกันถ้าเลี้ยงไก่ไว้ชนกันไม่มาเป็นเปรตประเภทนี้เป็นเปรตประเภทที่ต้องถูกทุบถูก,ถก,ถก,ถกตีนรกว่านายนิรยบาลจะปล่อยให้ตีกับเสาเหล็กจะท้าอาจารย์ตีกับหินเหล็กหรืว่า และว,วัาวุที่มีความแหลมคมนี่แต่ว่านี่เขาเลี้ยงไวด้ดูเขาเลี้ยงไว้ชมให้ความปลนปลือทุกอย่างแก่สัตว์ที่เขาเลี้ยงเขามีความสุขอย่างนี้นี่แบบน่ายเาเมตตาแต่ว่าโทษที่กักขังบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีสรภาพเขาก็เลยต้องกลับ กลายเป็นเทวดาที่ถูกกักบ,บริเวณการถูกกักบ,บริเวณก็ไม่กักเฉยๆคือการกักเทวดานี่กายกักยากเพราะมีสภาพเป็นทิพย์ไม่ต้องมีช่องสำหรับลอดแกเข้าไปได้ความเป็นทิพย์ไม่มีอะไรามาป้องกันได้ แต่ว่าสิ่งที่ร้ายที่บริกักกังการกันท่านก็คือกงจักแค่ก้กงจักก็เป็นกงจักทิพย์เสมอกันมันมีทั้งความร้ายมีทั้งความแรงมีทั้งความเร็วการเคลื่อนไหวของเทวดาพวกนี้ไม่สามารถจะพ้นไปได้นี่เหตุผลพระพุทธศาสนาเนี่ยมีทุกจริงทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตัดเป็นไปตามเหตุผล ดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายหรือว่าบรรดาพโยคาวจรทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงรวบรวมระมัดระวังใจของท่านจงย่าเป็นผู้มีเมตตาประเภททรมานสัตว์หรือว่าจงย่าเป็นผู้มีมีเมตตาประเภททรมานคน นี่จงอย่าคิดนะว่าทำกรบสัตมีโทษอย่างนี้ถ้าทำกับคนจะไม่มีโทษทำกับคนก็มีโทษเหมือนกันและดูมันว่าจะมีโทษร,ร้ายแรงกว่าทำกรบสัตเพระาะว่าบรรดาสัตว์ทุกประเภทองค์สมเด็จพระสัมมาส,สัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่ายังอยู่ในเขตของอบายภูมิ ในเมื่อเธอทั้งหลายเหล่านั้นอยู่ในเขตของอาบายภูมเมื่อรับโทษอย่างนั้นก็คิดว่าจะรับโทษไม่มากแต่ก็มากพนาด,ดูไม่กัน <c oughs> เป็นอันว่าขอมรนดาท่านพโยคาวาจรทุกท่านจงพยายามรักษาใจของท่านไว้ด้วยเหตุและผล อีบรยการหนึ่งสำหรับการอยู่ร่วมกันของพวกเราซึ่งเป็นคนโดยพระอย่างยิ่งพิสุสมณเนรนลบมบาสุกุบาสิกาแล้วกล่าวว่าเป็นผู้ทรงศีล <c oughs> แล้วก็เป็นผู้ทรงธรรมจัดว่าเป็นปูชนียบุคคลจงระมัดระวังอย่างยิ่ง ในจริยาของเราที่จะพึงประพฤติปฏิบัติจงคิดว่าเราไม่ใช่ครวญนีิว่ากันโดยสำหรับพระรนเนนอาจเรา <Okay. S 1> อาจจะเห็นมีการได้ยินข่าวอยู่เสมอเสมอว่าท่านที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาการบวชมีหลายประเภท คือประเภทที่หนึ่งบวชด้วยการเห็นภัยในสงสารที่เราเรียกกันว่าบิขุหรือว่าพิสุพิสุแปลว่าเห็นภัยในสงสารท่านประเภทนี้ดีทั้งกายดีทั้งวาจาและดีทั้งใจมีความเรียบร้อยทุกอย่าง ในอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าอุปสมะชีวิกาพวกบวชเพื่อเอาศา,าสนาเป็นเครื่องเลี้ยงชีพหมายความว่าถ้าเราเป็นฆรวติเราก็จะต้องประกอบอาชีพด้วยตนเองทุกสิ่งทุกอย่างต้องหากินด้วยความลำบาก แต่เมื่อบวตเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคบรรดาพุทธศาสนิกชนที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนาก็เทิดทูนเราในฐานะที่คิดว่าเป็นพระแต่ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสดา บางท่านน่ะดูกระเผินๆคิดว่าเป็นคนดีถ้าทางเวลาคนไปคนมาดูลีลานี่คล้ายกับพาระอรหันต์มีวิชาการคือปริยัติความรู้ได้รับได้ยินได้ฟังมาบ้างศึกษามาบ้างดีมีลีลาในการพูดดีมีลีลาในจริยาดีอย่างท่านพระมาหารกรบ,บิน แต่ว่านำใจของท่านมีอารมณ์ที่เป็นอบายภูมิมกินจิตของท่านอยู่ตลอดเวลาได้แก่นหนึ่งจิตติดในรมณ์คนราคะมีความรักรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยการสัมผัสสองอารมณ์เต็มไปด้วยความโลภโมโทสันในลาบยศเสริญสุข สามมีอารมณ์อิจฉาดิ่สียาพบุคลอื่นเสียดสีค่อยแคติเตียนพวกคนอื่นอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ได้มองดูว่าอารมณ์เช่นนั้นของตนเป็นอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความเลวถ้าเป็นครวดก็เป็นครวดเวลวการที่ห้าก็หมายความว่าท่านมีจิตเต็มไปด้วยความหลง สี่นะในการที่สี่เต็มในความหลงหลงผิดคิดว่ากิจที่ทำเป็นความเลวนั่นมันเป็นความดีเป็นอน,นุาเป็นผู้ทำลายระบบศาสนาพระองค์สมเด็จพระบรมชินสีบรมศาสดานี่สภาพอย่างนี้ก็เป็นอน,นุาจัดเป็นจริยาที่เป็นโทษ อดเข้าเย็นเสียเวลาเปลา่ามารักษาจริยาเสียเวลาเปลา่าถ้าเป็นสมณเพศทำอย่างนี้ก็มีโทษยิ่งกว่าเวม,มาที่กระเปลกคือหมายว่าบรลลงเอเวจีไปตีที่ทำอย่างนั้นทำไปด้วยความเข้าใจผิดคำว,ว่าเข้าใจผิดเ้าเรียกกันว่ามิจฉาทิฐิมีความเห็นผิด ถ้ามีความเห็นถูกอน,นิสง์บนรรดาลความสุขในปัจจุบันและสัมปร,รายภพถ้ามีความเห็นผิดมันก็ทำผิดมันก็พูดผิดเพราะเราคิดผิดอน,นิสง์ก็เป็นทุกข์เป็นโทษทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปร,รายภพเจนนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่เป็นอมบาสกอมบาสีกาก็ดี พิสุสวันเองก็ดีจงระลึกนึกถึงถ้อยคำขององค์สมเด็จพระจินสีชี่ทรงตัสว่าอัตนาอยูตโจเชตานนังจงเตือนตนตนเองไว้เสมอจงกล่าวโทษโจดตนไว้เป็นปกติทั้งนี้ก็หมายความว่าดูความชั่วของตัวไว้ ให้เราเองพยายามเห็นความชั่วของตัวเองอย่าให้คนอื่นเข้ามานั่งมองความชั่วเห็นความชั่วของเราคนอื่นบางทีเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าเราดีแต่ว่าน้ำใจของเรานี้ถ้าเราศึกษาในพระปฏิยัติธรรมคำสั่งสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเรานี่เป็นฝ่ายเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานจิตใจของเราควรจะแนบสนิทติดกับพระธรรมวินัยมีกำลังใจประกอบด้วยความดีคือคิดดีไว้เสมอเมื่อเท่าจิตเราคิดดีถ้าเราพูดก็พูดดีถ้าเราทำเราก็ทำดี ถ้าจิตเราคิดชั่วเราพูดก็พูดชั่วเราทําก็ทําชั่วถ้าหากว่าท่านทั้งหลายมัวเมาอยู่ในลาบยศทันสิญสุขซึ่งเป็นลูกธรรมก็เป็นสิ่งที่น่าสินดดยอย่างยิ่งฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาวิสุทธิสมณีทั้งหลายจงมีความเข้าใจตามนี้สังวรระวังไว้ คือว่าจิตส่งไว้หนึ่งอาทิศีลในสิขาส่งศีลให้บริสุทธิ์อาทิจิตตสิขีขาส่งฌานสมาบัติให้ตั้งมัน่นอาทิปัญญาจิตขาส่งวิปัสนาญาณให้แจ่มใสท่านนางหลายจะพุ่นจากรายยปูมมด้วยประการทั้งปวงล้วจะไม่ต้องมาเป็นเปรตแบบนี้แล้วต่อที่นี้ไปเข้าบรรดาท่านนางหลาย เวลาการแนะนำกันก็สมควรแก่เวลาขอทุกท่านผู้รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผูนผลและจงเจริญไปด้วยจากตุรพิตรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวนันนะสุขาพะละและปฏิภานหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจนทุกประการ สำหรับต่อน,นี้ไปก็ขอท่านทั้งหลายโปรดเตรียมตัวเตรียมใจสมาทานพระกรรมฐาน